เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับประตูชัยโอ้โหเจอ artist นะครับ บ้านเราเนี่ยเจริญแบบก้าวกระโดดนะทั้งถนนทั้งรถรางถึงแล้วนะครับประตูชัยอาเยอ อาเดอทียงเดเลตวนสะกดถูกป่าวะประตูชัยที่ลาวนะครับที่ว่าเราเห็นที่ลาวเวียงจันทร์นะไม่ใช่เราเห็นที่ฝรั่งเศสครับอ่าก็บรรยากาศ ใหญ่มากดูตัวผมนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับประตูชัยอาเดอทียงเดเลตวนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปถนนช้อปปิ้งที่ถนนฌ็องเซลิเซ่ครับนี่นี่สองสามสายนี่ช้อปปิ้งเลยคาเทียหลุยส์วิตตองนะครับ เดินกินข้าวอะไรกันได้หมดเลยนะครับแล้วก็วันนี้เต็มวันนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวจะพาไปไอเฟลนะครับก็เดี๋ยวเจอกันได้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปอุโมงค์นะครับเพื่อไปโผล่ที่ประตูชัยนะครับอาร์ตเดอชวมอะไรจะอ่านไม่ออกนะครับไปโอเคครับลุย โอ้โหเจอ artist นะครับ สุด คนนี้สุด บ้านเรานี่ศิลปินได้เลยนะ โอ้โหสุดจริงสุดจริงนะ แล้วมันอยู่ในอุโมงค์เสียงมันก้องเลยเพราะมากนะครับ นี่ครับนี่ครับก็เป็น เรื่องราวของการต่อสู้นะการต่อสู้การปฏิวัตินะครับ การแสดงออกถึงชัยชนะนะครับนะครับ ถนนนี้ก็คือถนนสิบเอ็ดสายนะถนนที่สิบเอ็ดสายมาบรรจบพบกันนะครับนะครับทางรัชกาลที่ห้าเนี่ย นะครับรห้าของเราเองนะครับก็เอามาทำเป็นถนนลาดดำเนินเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับแล้วก็ลานรูปทรงม้าก็มีเหมือนกันก็เอามาจากที่นี่เหมือนกันนะครับตอนนั้นก็ถือว่า รห้าของเราเนี่ยทรงแบบถ้าภาษาบ้านเราก็ฉลาดนะครับแต่เขาใช้คำว่าปีชาใช่ไหมคือจังหวะว่า รู้ละฝรั่งเศสมาแน่นอนนะครับมาขอเป็นเมืองขึ้นแน่นอนนะท่านก็ส่งลูกเรียนฝรั่งเศสเลยทำเจริญสัมพันธไมตรีอารมณ์แบบเฮ้ยเราก็เป็นประเทศเหมือนกันนะเป็นเพื่อนกันได้ไม่ต้องลุกลานกันมีอะไรคุยกันได้อ่ะนะครับไปยรัสเซียนะไปหาพระเจ้าซาร์นะครับแล้วก็เรียนพูดภาษาได้นะครับเจริญเหมือนกันเป็นเพื่อนกันมีอะไรคุยกันนะอยากทำธุรกิจบอกไม่ต้องมายึดกันไม่ต้องมาฆ่ามาแกงกันอยากเข้าประเทศบอกเดี๋ยวทำให้นะครับอ่าเราไม่มีทาสนะเราใส่เสื้อนะอ่าเราไม่ต้องก้มกราบก้มหมอบนี่คือสิ่งที่รห้าทำนะครับแล้วก็ ทำถนนทำอะไรเนี่ยเหมือนกับทาง ประตูชัยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวภาพดูด้านหน้าก็มาเป็นสยามทุกวันนี้นะครับก็ถือว่ารห้านี่ก็เป็นแบบช่วงที่บ้านเราเนี่ยเจริญแบบก้าวกระโดดนะทั้งถนนทั้งรถรางรถไฟการเลิกทาสอะไรต่างๆนะครับ ด้านหน้าประตูครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเดิน ใหญ่มากนะครับ นอกจากที่ไทยนะครับก๊อปก๊อปปี้มาแล้วนะครับ ก็มีที่ลาวนะครับ ตอนนั้นฝรั่งเศสก็ยึดลาวนะครับ แล้วก็ไปสร้างประตูชัย เดินมาอยู่ด้านมุมด้านหลังนะ มุมด้านหลังก็สวยนะครับ คนน้อยด้วยนะครับถ้ามาถ่ายด้านหลังนี่จะดีกว่าคนน้อย พาเข้าด้านหลังแล้วก็เข้าด้านกลางนี่ครับสวยจริง นะฮะ นี่ก็เป็นรายชื่อ ผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเอาจริงๆแล้วผมมาแบบไม่มีไกด์ไงไม่มีคนมาสอนนะฮะแต่ก็สวยมากครับ อันนี้ก็สามารถขึ้นข้างบนได้นะครับ ผมไม่ได้ซื้อแล้วนี่มีไว้อะไรด้วยนะครับ มีจุดไฟ ชื่อไว้อะไรนะครับ ผู้เสียชีวิตหรือเปล่าครับข้างในก็จะด้านข้างเป็นรายชื่อนะ ข้างบนก็สวยมากเลยนะครับ วิจิตรเลย วิจิตรเลยนะครับ นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็มานะครับ มีโอกาสก็อยากให้มานะครับ เดี๋ยวก็จะเจอทัวร์ลงหรือว่าก็ใช่สิ
เก่งอ่ะ
ไม่มีตังค์ ใครจะรวยเหมือนเทพนะ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้ารุ่นเราเนี่ย รุ่นเราจะชอบพูดคำนี้แหละครับนะครับ แต่ผมจะบอกว่า คือเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้อย่าไปดูถูกเขามาได้นะมาด้วยความสามารถด้วยนะ นะครับ ผมจะบอกว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ย สองสามหมื่นก็มีแล้วนะเผลอๆสองหมื่นกว่าบาทมีแล้วนะตั๋วธรรมดา นะถ้ามีความรู้ด้านการจองตั๋วนะแล้ววีซ่าไม่แพง